ฮัลโหล
กราบนมัสการค่ะหลวงพี่
เจริญพร
สาธุสาธุค่ะ โอ้วันนี้ที่สิบหกแล้วค่ะสิบหกแล้ว
ตุ้มตุ้มต้มต้มเนาะมันบ่
ค่ะ
เตรียมยาดมไว้เด้อผู้ใดรู้จักตัวของอากาศ เตรียมเตรียมปะทะเตรียมล็อกเข็มขัดพร้อมที่จะปะทะ นำอพอลโลลงจอดสู่ดวงดาว
ค่ะ
เจริญสุขสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าที่ฮักที่แพงที่คิดฮอดของหลวงพี่นี่ล่ะหลวงพี่ดีกว่าเดาเนาะ
ค่ะ
อ่าขอเข้ารายการเป็นทางการ ยามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รัก ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่าย นะฮะ อ่าที่เป็นจริงคือทำ พุทธภาษิตนี่บ่ เอากลับมาลองเบิ่ง เอ่อโค้งสุดท้ายนี่ดีใจที่ได้ รับสายจากแอดมิน
ค่ะหลวงพี่
เจ็ดหนึ่งหกห้าแล้วก็ มหาเฮงนำ
ค่ะ
เป็น สุดท้ายสวยไปอีหลีแหลมปานไปเข็มไปแหลมปานปลายเข็มมาเถอะ
<laughs> ค่ะวันที่สิบหกแล้วค่ะเนาะ
สุดท้าย อ่าสิบหกมื้อนี่ล่ะมื้อ มื้อสิสิ สินอก สินอกเจ้ามือหรือไผสินอกไผ อ่า มั่นใจเด้หลวงพี่เองก็ดี
อืม
มั่นใจในสิ่งที่ตนได้มานี่ล่ะแล้วก็ ต่องวดมาเลยตั้งแต่ วันที่หนึ่งมา ปรากฏว่าเลขของหลวงพี่ดีกว่าเดานี่
ค่ะ
ติดท็อปเบิดทุกประตูเลยเบิดทุกตัว
ฮอตเนาะค่ะหลวงพี่
แมน
อืม
ออกเลข ห้าน้อยออกเล่ากับแมน แมนเบิดเอาโหลดเขือเปลือ
อืม
เพราะว่าที่ห้าแปดห้าสองห้าหกห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเลี่ยงไล่นับมาเลย
ค่ะ
เมื่อวานกับเมื่อก่อนจะออกตัวใดอันนี้ก็บ่ทราบเพราะว่าบ่ได้ติดตามเลขทางนี้
ค่ะ
ตอนนี้ ทวนตัวเลข
อ่าค่ะ
ย้ำโค้งสุดท้ายเพื่อเป็นการ ให้ความมั่นใจตัวเอง
ค่ะ
เพิ่มความมั่นใจให้ เอฟ ซี นำ วิ่งบนศูนย์ วิ่งล่างห้า
อืม
หลักร้อยเจ็ด
ยัง
ย้ำคือเก่าส่วนเรื่องหลักร้อยนี่ไผเห็นนำบ่เห็นนำก็
ยังคือเก่านะคะเนาะ
ขึ้นอยู่กับพิจารณญาณที่มีหลักร้อยไว้ในใจแล้วก็ดีเอามาใส่ ครับมาวิ่งศูนย์วิ่งหานี่นะ ส่วนเลขสามตัว
อ๋อ
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามค่ะ
เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้ายังคือเก่า
โดย โดยหลวงพี่ได้ คอมเมนต์ตัวเองเกี่ยวกับด้านความชอบส่วนตัว เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะหลวงพี่ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าต้องต้องเน้นตาม อ่า ก็อยากบอกไว้เพื่อเป็นการครอบคลุมไว้นั่นล่ะบ่ให้มันรั่วออกไปทางอื่นตามตัวนี้เฮ็ดตดได้ก็พากันตดเอาเด้อ ว่าหลวงพี่บ่อยากหักขาหักแขนเจ้าของปฏิตัดตัวใดตัวหนึ่งยกออกมา
ค่ะ
มันทำใจบ่ได้ดอก คือมันสิมีตัวถือต้นตัวถือตรงอยู่นี่นะเลขสามตัวนี่สามหางนี่
อืม
มั่นใจเด้ว่ามันสิเข้าอยู่เด้ เลขบนสามเอ่อเลขสองตัว ก็มีศูนย์สาม
ค่ะศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
บาดนี้
สี่หาง
ฮอดจุดค่ายแมทมัน
ไข่แมทมา
ก็ได้บอกอ่าก็ได้บอกไว้แล้วว่าตั้งแต่ต้นๆที่ได้รับสายจากแอดมิน
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งหกห้า มันมีเลขตัวหนึ่งหลวงพี่เจ็ดตกสำสำนวนไปสำนวนบ่ครบนะ
อืม
ศูนย์ห้าแม่แอด
ศูนย์ห้า โอ้
อ่าได้มาจากไหน
ลุงลุงพี่ ลุงพี่ให้
ได้มาจากเจ็ดศูนย์ห้านี่ละมันอยู่ในนี่ละ
อ๋อ อ๋อลุงพี่ให้มาเลขจับคู่ลุงพี่ให้มาสี่หางเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเจ็ดศูนย์ห้านั่นมีอยู่ในเลข
แม่นเลขบน
ในเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะ
มันมี
อ๋อ
อ่า หลวงพี่ย่านโยม เอฟ ซี พอพากันเฉลียว
ค่ะ
เฉลียวเบิง เลขศูนย์ห้าเพื่อเป็นการป้องกัน
ศูนย์ห้า
ในแนวทางตัวเลขของหลวงพี่เออก็คือศูนย์ห้า นำตัวหนึ่งบนนะติดศูนย์นะ
อ่าบนติดศูนย์ค่ะศูนย์ห้าเด้อ
อืมเพราะว่าเจ็ดศูนย์ห้ามันมาแล้วนี่จะไม่เอาศูนย์ห้ามันกัดจังใดอยู่ หลวงพี่ย่านมันมาลอยออกคือหลวงพี่บ่ตัดเก้าหกอะแม่
อืมค่ะ
งวดก่อนน่ะ มันมาออกอีหลี เอฟ ซี
อืม
ปฏิว่าคือหลายตัวแท้อ้าวกะเฮากะพากันเลือกเบิ่งมักตัวใดเฮาก็ว่าไป
ค่ะเป็นแนวทางนะคะ
แต่อ่าเป็นแนวทางเรื่องตัวเลขเนาะบ่มีไผ ฮู้ล่วงหน้ากันดอกเบิดทุก ฮอดกองสลากพุ่นละ
ค่ะ
แต่ว่าหลวงพี่ก็ได้เน้นแนวทางความชอบส่วนตัวมากก็ขอย้ำเป็นตัวเดิมคือเก่าก็คือศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
อืม แม่นค่ะเจี๊ยบเขียนไว้อยู่ค่ะว่าชอบส่วนตัวเจ็ดศูนย์หนึ่ง
คือ ครับ
ในในในคลิป
คือเลขติด เลขติดศูนย์นี่นะ
ค่ะ
จะบนก็ได้จะล่างก็ดี เอฟ ซี ก็สลับพลิกแพลงลงเบิงหาบางเทื่อ หลวงพี่อาจจะเน้นผิดตัวไป หรือว่าบางที่มัน อาจจะสับขาหลอกหลวงพี่ก็เป็นได้เพราะว่าเลขมันมีบนมีล่างเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าหลวงพี่มั่นใจว่ามีตัวถือ แท้แน่นอนละงวดนี้นะ
และและล่างนะคะหลวงพี่
อ่าวันนี้เลขล่าง
ล่างค่ะ
วันนี้เลขล่างห้าแปด
ค่ะ ห้าแปดค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
ห้าหก
ห้าหก
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อ่า เหมือนเดิมเน้นชอบส่วนตัวห้าแปดกับห้าเจ็ด
อืม
เสียงสายเข่าแอดมินเพิ่น
<laughs> รอหลวงพี่ <laughs> รอแนวทางโค้งสุดท้าย
ครับ เชื่อ เชื่อบ่ว่า เลขของหลวงพี่นี่ห้าเจ็ดห้าแปดนี่
ค่ะ ห้าเจ็ดห้าแปดอืม
ซื้อยาก ซื้อยากที่สุดในโลกลอตเตอรี่ก็บ่มีขายแหมบ่สิว่าแหมเดี๋ยวนี้ ผู้ใดมีขายก็เงิดหัวสิบุ่มเบิดแล้วเนาะมื้อสุดท้ายก็แห้งแล้วแหม
เจ้าค่ะ
กองสลากนี่ปวดหัวเลยล่ะงวดนี้ถ้าเบิ่งเด้อ โอ้ยบ่ว่าจะขายดีตั้งแต่ยาพาราแล้วฮอดที่อีหยังเลยอยากจะปวด เน้นย้ำเด้อผู้ใดมียาดมก็หามาไว้อยู่ข้างๆ หญิงและสตรีมีครรภ์บ่ควรเบิ่งผู้เดียว เว้าหยอกเว้าหยอก ว่าคือสิคุยโว้คักแท้คือสิเว้าคักแท้เอาเลขบ่ทันออกก็ให้เว้าเนี่ยเถาะเห็นว่าได้เนาะบ่
ค่ะรุ่นไปน้ำกันเนาะค่ะมือแรกเนาะค่ะเนาะ
อ่าก็ย้อนว่า
เอาสิบหกแอดลืมเขียน
อีหยังก็เป็นได้
ค่ะหลวงพี่
เลขบ่ทันออกรัฐบาลบ่ทันประกาศผลก็อย่าเฝ้าปรามาส บ่ว่าไผก็ตาม
ค่ะ
ทุกๆครูบาอาจารย์เฮาก็จะได้ไปปรามาส
ค่ะ
ในตัวเลขตั้งแต่เฮาแท้ๆคันแม่นเฮาสิบอกออกมาเฮาก็ยังบ่มั่นใจคือเก่านั่นล่ะนะ
ค่ะ
มันเสี่ยงเด้
ค่ะ
เสี่ยงเด้ในการทำด้านนี้นะ โดยเฉพาะที่เฮาต้องมาเน้นให้อีกโอ้ แต่ว่าคันสิให้เอาไปเบิดมันก็สิไหวบ่ล่ะมันก็คือว่าแต่ใจหัวอกเขาหัวอกเราเนาะ
ค่ะ แต่ตัวเน้นๆของหลวงพี่ก็มีอยู่นะคะ
ปักหมุดคือ
ตัวที่เน้นๆให้ก็มีอยู่ก็พิจารณาดูเนาะค่ะเนาะหลวงพี่เนาะ
แอนห้าเจ็ดห้าแปดเลขล่าง
ค่ะ
ถ้าเลขถ้าเลขเอาเป็นว่าถ้าเลขติดศูนย์นะ
ค่ะ
เน้นศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด
ติดศูนย์เนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นตัวเดียวกัน
ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งกับเจ็ดก็ได้มันก็ใกล้กันเนาะค่ะเนาะ ก็เหมือนกัน
เพราะว่า ติดอัน ทั่วโลก
อืม
ทั่วโลกแล้วก็ทุกตัวจะได้นี่
ค่ะ
โดยเฉพาะศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ห้าแปดห้าเจ็ด
ค่ะ
โอ้ ดินบ่ได้คันแน่นพ่อปัน
<laughs>
เรียกข่าวคันต้นไม้ไว้รถ ย่านหลายเฝ้าเก็บผ้าใส่กระเป๋าไว้แล้ว ผู้บางคน
อาเจี๊ยบลืมถามอันหลวงพี่นิมิตอีกไหมคะ
นิมิตโย
โอ้
นิมิตว่าได้ไปฆ่างัวฆ่าควาย
อืม อยู่หรอบ่เด็กนี่
จักมันเป็นจั่งใดเจ้าของเราเป็นพระจั่งใดเราไปฝันจั่งซั้น
อืม
บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
โอ้บ่เคยฝันค่ะ
ไปฝันว่าไปฆ่างัวฆ่าควายเมื่อคืนเนี่ย
เห็นสีแดงบ่ค่ะมีเห็นสีแดงๆบ่เลือด
ก็เป็นเนื้อปกติธรรมดาเนี่ยก็บ่เลือดก็บ่มีเลือดอีหยังแดงแต่พอได้นี่หรอก
อ๋อ ก็บ่ถือกับว่าแดงใจวายเนาะค่ะเนาะ อืม
แต่ว่าฝันว่าได้ฆ่าแหม
อืม
ก็บ่แม่นฆ่าด้วยเองกับมือหรอกเป็นส่วนหนึ่งในในกลุ่มนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งในกลุ่ม
อืม คือสี
แต่ฝันว่าชนะทั้งทั้งทั้งชนะอุปสรรคในฝันทั้ง ทั้งได้ไปร่วม ฆ่าเนื้อแหม
อืม
ก็เลยมานั่งมั่นใจอยู่ว่าเอ๊ะเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเอ๊ะมัน มันมีตัวถูกนะคิดว่านั่นน่ะมั่นใจเด้
ค่ะ
มันสิถูกล่างหรือมันสิถูกบนอันนี้คือ พ่อปานนี้ อ่าตอนคันแม่นงวดนี้เลขเข้าแล้วบัดนี้
ค่ะ
หลวงพี่สิบ่เฮ็ดบนเฮ็ดล่างแบบจังซี่เด้หลวงพี่สิเฮ็ดเป็น สี่หาง หรือบ่เกินห้าหางเป็นทั้งบนทั้งล่างเลยงวดงวดที่มานี่
อืม คือกระชับลงมาอีกเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
จังสิบ่กัง เออ
กระชับให้อีก
กระชับตัวเลขเขาอีก
ค่ะ
เราก็สิบ่ได้มากังวลให้บนออกล่างให้ล่างออกบนอีกแหม
อืมค่ะ
ย่านมันเป็นจังซี่ แต่ว่าเฮาหยิบจับลอตเตอรี่แม่นบ่
ค่ะ
เลขท้ายสองตัวมันก็คือเลขล่างอยู่ดีแม่นบ่
ค่ะ
เพราะว่าหลวงพี่ให้พากันไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่นบ่
ค่ะ
ทางช่องเฮาก็สนับสนุนรัฐบาลเพิ่นนะนะ แต่พอคลายกังวลได้แหน่จักหน่อยในด้านคิดไปคิดมา ขอย้ำโดยเฉพาะหาเจ็ดกับหาแปดนี่ ขอย้ำเลยนี่ ปู เจ้ามือนี่พยายามพยายามอย่างคักปิดเบิดทุกประตู กุญแจบ่มีขายคือว่าร้านขายกุญแจเขาสิซื้อมาล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกประตูไว้แหม
ห้าเจ็ดกับห้าแปดเนาะค่ะเนาะ ท็อปท็อป
แม่น
โอ้สาธุค่ะ
เจ็ดกับห้าแปด บ่ว่าสิเป็นเลขสามตัวคือเก่าเด้อตดได้พากันตดมีสิทธิ์เด้
ค่ะ
มีสิทธิ์เข้าตดเด้ แล้วก็อย่าได้ประมาททุกตัวนะคือว่านั่นล่ะ แล้วบัดนี้ ขอฟันธง
ค่ะ
ฟันธงว่ามีตัวถูกแน่นอน
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะบนหรือล่าง
ค่ะ
หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนคงจะเข้าใจถ้าหากเป็น เป็นคือหลวงพี่ เอฟ ซี ก็ที่เว้าคือกันกับหลวงพี่นั่นล่ะหลวงพี่ก็สิคิดคือกันเว้าคือกันกับโยมคือกัน
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะค่ะ แต่ยังคือเก่าเนาะค่ะเนาะก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ทุกอย่างเป็นไปได้ เหมือนเดิมแค่เพียงเพียงแค่ตอกหมุดเน้นย้ำเรื่องศูนย์ห้าบ่ได้ตัดให้เท่านั้น
อ่า ค่ะ โอ
แต่ว่ามันก็มีอยู่ในสามตัวอยู่แล้วแม่นบ่
้ ค่ะ
แต่ว่าเพื่อเพื่อความบ่ประมาท ปฏิว่าเลขออกไปแล้วเข้าศูนย์ห้าเอาบ่คือบ่เห็นศูนย์ห้าคือบ่เห็นตัดศูนย์ห้าก็ที่ว่านะ
ค่ะท้ายคลิปแล้วค่ะหลวงพี่ท้ายคลิปแล้วค่ะ
อ้าวคันท้ายคลิปแล้วก็บ่มีอิหยังหลาย
ค่ะ
ก็เพียงแต่สิบอกไปว่า คันอยากถือก็พาให้กันซื้อ คันบ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยังเจริญพร
สาธุสาธุสาธุค่ะ ค่ะก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดจะ ให้มันชุดตัวเลขของหลวงพี่ดีกว่าเดาอย่าลืมนะคะเด้อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แคปภาพด้วยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้เฮงๆปังๆ อ่าสิบหกนาฬิกาเมื่อแรกนี้เนาะค่ะเนาะแนวทางล่าสุดหลวงพี่ดีกว่าเดาเพิ่นก็ยืนยันคือเก่าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าสำหรับแนวทางเนาะค่ะเนาะขีดเส้นใต้ก็คือตัวเน้นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สอบส่วนตัวเพิ่นค่ะอ่าแอดก็ลงให้แต่ตองวดแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเพิ่มเติมแต่ว่ามันก็อยู่ในชุดนี้อยู่แล้ว มีอยู่ในคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมหาเฮงพาม่วนค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ